คลิปนี้นะคะก็จะพาไปดูเจ้า Mini John Cooper Works นะคะหรือ Mini JCW นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะก็เป็น model year สองพันสิบเก้า ซึ่งก็เป็นตัว Hatchback แล้วก็เป็นตัว LCI แล้วค่ะ มากับเครื่องยนต์นะคะ สองจุดศูนย์ Twin Power Turbo สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร คันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นสีเขียวพิเศษของ JCW เลยก็คือสี Rebell Green นั่นเอง ก็มีลูกเล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาสปอยเลอร์หลัง หรือว่ากระจกมองข้างเนี่ยก็เป็นสีแดง ซึ่งก็ตัดกับสีเขียวของตัวรถได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว พร้อมทั้งนะคะก็ยังเป็นชุดแต่งของ JCW แบบรอบคันรวมถึงลายล้อแม็กด้วยนะคะ แล้วก็มากับคาลิปเปอร์เบรกสีแดง ส่วนภายในนะคะก็ยังคงมีลูกเล่นมาให้อยู่เหมือนกันด้วยพวงมาลัยที่ตัดด้วยการเย็บด้ายแดง เบาะเป็นแบบ Sport Seat JCW Alcantara นะคะ ตัดด้วยขอบสีแดงเนี่ยทั้งหน้าและก็หลังเลย จอ Mini Connect เอ็กซ์ แอล แบบ Touch Screen นะคะ ต่อ Apple CarPlay ได้ เครื่องเสียงก็เป็น Harman Kardon ค่ะ หลังคาค่ะเป็นหลังคาแก้วแบบ Panoramic นะคะ สามารถเปิดหลังคาได้ แล้วก็มี Head Up Display ค่ะ ในส่วนช่วงล่างของคันนี้นะคะ ก็เป็นแบบ Adaptive Suspension ให้แล้วค่ะ คันนี้ค่ะวิ่งมาแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งเราก็การันตีเรื่องของไมล์แท้ให้แน่นอนค่ะ แล้วก็ยังมี MSI กับ Warranty จนถึงเดือน สิบเอ็ด นี้นะคะ ราคาของคันนี้เนี่ยก็พิเศษมากๆค่ะ อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้กับราคาแบบนี้ถือว่าคุ้มสุดๆเลยล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ Euro car Gallery ค่ะ